ก็วันนี้มาอยู่กับช่องหาแต่เรื่องเข้าครัวนะ วันนี้จะมาทำ เมนู ปลาทูเค็มทรงเครื่องนะ ก็มีตะไคร้นะ มีพริก จินดาสีแดง แล้วก็พริกแดงเม็ดใหญ่นะ แล้วก็มีกระเทียม มีหอมแดงซอยนะ แล้วก็มี นี่นะปลาทูเค็มนะ ล้างทำความสะอาดแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดนะ แต่ว่าเราจะเอา กระเทียมกับหอมแดงไปเจียวก่อน แล้วก็ตะไคร้นี่เอาไปเจียวด้วยนะ ใครชอบก็เอาไปเจียว ใครไม่ชอบเจียวก็ไม่ต้องก็ได้เนาะ ก็ เดี๋ยวไปเจียวหอมกันก่อนนะ ก็เราจะมาเจียวกระเทียมก่อนนะ ต้องรอให้ไฟไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะ ใส่กระเทียมลงไปเลย ก็ จะยุ่งยากหน่อยนะ เวลาเราเจียวกระเทียมกับเจียวหอมแดงเนาะ เพราะว่าใช้เวลานะ ก็เหลืองแค่นี้พอนะ ตักออกเลยนะ ก็หอมแดงเลยนะ ก็แค่นี้เลยนะ ก็ หอมแดงได้แล้ว เดี๋ยวออกเลยนะ ต่อไปก็ ตะไคร้นะที่เราซอยไว้ตะกี้นะ ก็ตะไคร้ของเราได้แล้วนะ เอาออกเลย ก็ใส่น้ำมันเพิ่มลงไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะทอดปลาทูกันนะ ก็น้ำมันร้อนแล้วนะ เราจะใส่ ปลาทูลงไปเลยนะ ก็ หย่อนลงไปเลยนะ ก็ทอดปลาทูเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปจัดจานกันเนาะ ตามกันไปเลย